สวัสดีครับ ฟุตบอลในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยมีเตะกันหลายคู่เหมือนกันนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอสเปอร์ตอนทุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็จะมี3 ทุ่มนะครับวิลล่ากับเลสเตอร์นะครับบิ๊กแมตช์ตอน 5 ทุ่มครึ่งอาร์เซนอลกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะแล้วก็มีตี 2ด้วยนะครับแมนยูไนเต็ดเจอกับนิวคาสเซิลนะครับ ส่วนกันโชเซียร่าอิตาลีก็มีแข่งขันเหมือนกันนะฮะตามโปรแกรมเลยอุ้ยมีดาร์บี้แมตช์เมืองมิลานด้วยนะครับเอซีมิลานเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับตอน 3 ทุ่มอุ้ยน่าสนใจครับคู่นี้นะครับแล้วก็จะมีพวกลาลิก้าสเปนนะครับบาร์เซโลนาก็มีโปรแกรมลงเล่นนะครับ แล้วก็บิลเบากับบียาร์เรอัลในเวลาตี 3นะฮะก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับส่วนบุนเดสลิก้าเยอรมันนะครับมีคู่แรกนะฮะตอนทุ่มครึ่งก็คือเอาส์บวกกับเลเวอร์คูเซ่น นะแล้วก็ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับก็มีให้เลือกลุ้นกันหลายคู่เหมือนกันครับส่วนโปรแกรมอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นพวกลีกรองๆนะฮะ ก็มีให้ลุ้นกันพอสมควรเลยนะครับเรียกว่าฟุตบอลวันอาทิตย์เยอะเหมือนเดิมนะฮะช่วงนี้ฟุตบอลเตะกันถี่ด้วยนะครับเรียกว่าสุดสัปดาห์แบบนี้คึกคักกันแน่นอนนะครับแต่ว่าคู่ทีเด็ดบวก10ที่ผมจะมาพูดถึงเนี่ยนะฮะจะเป็นเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะผมขอเลือกคู่ของอาร์เซนอลเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วกันนะครับให้ทุกคนได้ติดตามกันนิดนึงนะฮะคู่นี้คิกออฟเริ่มเขี่ยตอน 5 ทุ่มครึ่งนะครับมี3 rate ราคาที่เปิดออกมาแฮนดิแคปเนี่ยแน่นอนครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เหนือกว่าอยู่แล้วนะครับบุกไปต่อ1ลูกเลยนะครับมีแฮนดิแคป1ลูกแล้วก็1ลูกควบ1ลูกครึ่งแล้วก็ครึ่งควบลูกนะครับมี3 rate นะครับที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เหนือกว่าอาร์เซนอลนะครับส่วน rate 1ลูกน่าสนใจตรงที่ว่าถ้าเชียร์ซิตี้เนี่ยจ่ายอยู่ที่ 0.86 นะครับสมมุติเชียร์100 บาทจะได้86 บาทแต่ถ้าเชียร์อาร์เซนอลเนี่ยจ่ายอยู่ที่ลบ 0.93 ตัวแดงนะครับก็คือถ้าสมมุติเชียร์อาร์เซนอล100 ใน rate แฮนดิแคป1ลูกเนี่ยลอง1ลูกเนี่ยนะครับคุณได้เต็มๆเลย100นะถ้าผลการแข่งขันเป็นใจนะครับถ้าผลการแข่งขันเป็นใจแต่ว่าถ้าเสียก็จะเสีย93 บาทนะครับในกรณีที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ยิงเกิน1ประตูขึ้นไปนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นแฮนดิแคปลูกควบลูกครึ่งนะครับลูกควบลูกครึ่งเนี่ยถ้าเชียร์ซิตี้เนี่ยมันเหมือนกำแพงขยับเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะราคามันเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะมีปรับขึ้นมานิดนึงก็ถ้าเชียร์แมนซิตี้เนี่ยก็จะจ่ายอยู่ที่ลบ 0.81 ตัวแดง จ่ายเต็มนะครับเชียร์100ได้100แต่ถ้าเสียเสีย81 บาทแต่ถ้าเลือกเชียร์อาร์เซนอลนะครับจะจ่ายอยู่ที่ 0.73 นะครับเชียร์100ได้73 บาทนะครับ ส่วน rate แฮนดิแคปของครึ่งควบลูกเนี่ยนะครับก็คือถ้าเชียร์ซิตี้จ่ายอยู่ที่ 0.69 นะครับแต่ถ้าเชียร์อาร์เซนอลจ่ายอยู่ที่ลบ 0.76 ตัวแดงนะครับจะได้เต็มนะครับคือ rate เนี้ยซิตี้จะต้องลุ้น ลูกที่2อ่ะแต่ถ้า ยิง1ประตูก็ได้เฮเบาๆนะครับ นะฮะมันก็เลยจ่ายน้อยหน่อยนะครับส่วน แฮนดิแคปสกอร์ยิงเยอะยิงน้อยเนี่ยนะครับมันอยู่ที่มีตั้งแต่2ลูกครึ่งควบ3 2ลูกครึ่งแล้วก็3ลูกนะครับจะเห็นว่าคู่นี้เปิดมานี่เหมือนให้ เกมบุกเหมือนกันนะครับเพราะว่ามองว่าสกอร์ยิงสูงมันต้องยิงรวมๆกันเนี่ยมีถึง4ประตูนะครับอย่าง3ประตูก็ได้นะครับเนี่ยมี2ลูกครึ่งด้วยนะครับยิงรวมกัน3ลูกก็มีเปิดมาให้ได้ลุ้นเหมือนกันก็อยู่ที่ว่าเพื่อนจะชอบแบบไหนนะ ส่วนมุมนี้นะครับ ทีมชนะครับถ้าอาร์เซนอลชนะจ่าย 6.38 แมนซิตี้ชนะจ่ายอยู่ที่ 1.48 แล้วก็มุมเสมอจ่าย 3.83 นะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นสกอร์จบเลขคี่เลขคู่นะครับเลขคี่ก็จบจ่ายอยู่ที่ 1.00 ส่วนเลขคู่ก็จ่ายอยู่ที่ 0.90 นะครับส่วนในครึ่งแรกเนี่ยก็มีเปิดออกมาเหมือนกันนะครับนี่ครับ rate ตรงนี้เลยนะครับมีแมนซิตี้ต่ออยู่ครึ่งลูกกับเสมอควบครึ่งนะครับก็ถ้าจะเลือกเชียร์ซิตี้นะครับทั้ง2 rate เลยนะครับจะต้อง มี1ประตูนะแต่ก็จะ เหลื่อมล้ำกันเรื่องของการจ่ายด้วยนะครับอัตราจ่ายนะครับแล้วก็ เรื่องของผลการแข่งขันอย่างครึ่งลูกก็คือต้องบังคับมี1ประตูเลยในครึ่งแรกสำหรับซิตี้แต่ถ้าเป็นครึ่งควบลูกเนี่ยถ้าเกิด ไม่มีประตูก็ยังเสียอยู่แค่ครึ่งเดียวนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นอัตราจ่ายนะครับก็ตามนี้เลยจริงๆเพื่อนๆสามารถเช็คได้นะครับลองกดมาที่ตัว อัตราจ่ายนะครับว่าเพื่อนๆจะเล่นใน rate ตัวไหนนะครับแล้วก็ลองไปเช็คราคาก่อนที่จะวางเดิมพันก่อนที่จะกดตกลงก็ได้นะครับสกอร์สูงต่ำครึ่งแรกนะครับมี2 rate ครับก็คือ1ประตูนะครับ1ลูกกับ1ลูกควบ1ลูกครึ่งอันนี้ก็คือบังคับต้องมี2ประตูเช่นเดียวกันนะครับถ้า จะเชียร์ในสกอร์สูง1ประตูก็ต้องลุ้นให้มีนัด2ในครึ่งแรกเหมือนกันนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นอัตราจ่ายนะครับส่วน45นาทีแรกเนี่ยยังเปิดมาเนี่ยก็คืออาร์เซนอลนะครับจ่ายอยู่ที่ 5.03 ส่วนถ้าเชียร์แมนซิตี้จ่ายอยู่ที่ 2.08 ส่วนมุมเสมอจ่ายอยู่ที่ 2.24 นะครับทีนี้ครับเราขยับมาดูสถิติแล้วก็ผลงานในช่วงที่ผ่านมากันหน่อยแล้วกันนะครับเริ่มมาที่เจ้าบ้านอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลเนี่ยผลงาน5เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับพวกเขามีเกมยูฟ่ายูโรปาลีกในนัดล่าสุดด้วยนะครับบุกไปเสมอเบนฟิก้ามา 1-1 นะครับส่วนในลีกเนี่ยก็เอาชนะลีดในเกมล่าสุด 4-2 นะฮะแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้ติดกันเลยนะครับ2เกมแพ้วิลล่าแล้วก็แพ้กับวูฟนะครับแล้วก็มีเกมที่เสมอกับแมนยูไนเต็ดด้วยนะครับนี่คือ5เกมหลังสุดของอาร์เซนอลนะ ส่วนทางฝั่งของซิตี้เนี่ยโอ้โหนี่ผลงานกัน 100% เลยนะ5เกมหลังสุดทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะรวดเลยนะครับไล่ตั้งแต่ล่าสุดกับเอเวอร์ตันก็ชนะ 3-1 นะฮะชนะสเปอร์ 3-0 ชนะสวอนซีใน FA ครับ 3-1 บุกชนะลิเวอร์พูล 4-1 แล้วก็ชนะเบอร์ลี่ 2-0 ผลงานยอดเยี่ยมมากนะสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับส่วนอันดับบนตารางคะแนนนี่ครับทุกคนดูมุมนี้ครับแมนซิตี้เนี่ยตอนนี้นำโด่งเป็นจ่าฝูงเลยนะครับ56 แต้มจาก 24 นัดในขณะที่อาร์เซนอลเนี่ย34 แต้มจาก 24 นัดเพราะฉะนั้นนะครับเกมนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญนะครับซิตี้เองก็ต้องการ3แต้มเพื่อจะลุ้นนะฮะในการที่จะเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับส่วนอาร์เซนอลเองเนี่ยนะครับจริงๆพวกเขาก็ หวังในพื้นที่ฟุตบอลยุโรปได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ต้องพยายามที่จะเก็บชัยชนะให้ได้นะในเกมนี้นะครับก็ยังต้องลุ้นดูนะฮะซึ่งจาก แฮนดิแคปที่เปิดออกมาครับทุกคนนะครับแมนซิตี้เนี่ยมองมุมไหนก็เหนือกว่าชัดเจนแม้ว่าเกมนี้จะเล่นที่เอมิเรตสเตเดียมของอาร์เซนอลแต่อย่าลืมนะครับว่าในตอนนี้มันไม่มีแฟนบอลในสนามเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า มันไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันเท่าไหร่หรอกครับแล้วก็ฟอร์มของแมนซิตี้ในช่วงหลังผมว่าตามได้นะครับต่อให้จะเปิดมา1ประตูหรือว่าลูกควบลูกครึ่งเนี่ยนะครับผมว่ามันยังน่าเชียร์อยู่นะครับเพราะว่าซิตี้เนี่ย ชนะแน่ครับอาร์เซนอลนะครับแล้วมีโอกาสที่จะยิงถึง2ประตูยิงทะลุแฮนดิแคปที่เปิดออกมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับทีเด็ดบวก10สำหรับค่ำคืนวันอาทิตย์แบบนี้มองไปที่เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้เชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้จะบุกไปยำใหญ่ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลแน่นอนครับ อย่าลืมครับลังเลมีแต่สูญเสีย กลัวหรือกล้าอยู่ที่คุณตัดสินใจ